สวัสดีครับ พี่น้องเมื่อนี้ครับ ไมโล ช่วงนี้ต้องบำรุงพี่น้องหาโมงช่วงนี้จัด จัดจัดพี่น้องงาน งานเร่งด่วนนะครับก็เลยบำรุงครับพี่น้องหาโมง อันนี้แฮมเบอร์เกอร์พี่น้อง ขนมปังปิ้ง แฮมเบอร์เกอร์ ใส่โอ้โห ซีชั่นพี่น้องเอ้ย บักไงพี่น้องยัดใส่ นี่แซ่บๆครับ โอวัลติน โอวัลตินอันนี้โอวัลตินไมโล
โล
หาแก้วพี่น้องหาแก้ว มาครับมาพาทีมงานมา บำรุงสุขภาพนะครับ แซ่บๆมา อยากมากินเนี่ย
โอเคโอเค
เด้
งานนี้ลงที่
หืม
ได้งานนี้ก็ลงที่อะไรที่นั่น
โทมมาโทม
แม่แม่แม่ ระวังกินก้อน
เดินจัดมาช่วงหาโมงพี่น้อง
ไปเฮ็ด
กองทัพเดินด้วยท้องครับมามามาจุดจวดน้ำกัน
จัดว่าไม่โลไม่โลไม่โล
แซ่บๆมันนี่เป็นฝรั่งครับพี่น้องมันนี่เป็นฝรั่ง
มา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 
เป็นฝรั่งนะครับสามมือ มันนี่เพิ่นจัดให้แบบเต็มๆนะครับพี่น้องชุดใหญ่เลย คักคัก หาแก้วพี่น้องหาแก้วขนมปัง หาถาด คักคักคัก
อันนี้นะตั้งกล้อง นั่งหยิบไปได้
เอาเลยหยิบเลย
ตัวใดดีว่าแซ่บ
เราจะมักมักใหม่มักบ่ใหม่
ตัวเอาตัวใหม่ๆเนี่ยตัวใหม่นี่เราว่าหอม
อืมตัวใหม่ก็หอม
หอมหอมเด้อครับพี่น้องเด้อเอาละเด้อเด้อ
นะครับนี่ช้ำแอร์ไปแล้ว
มาเด้อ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 
ไปกินโชว์ป่ะ
กินโซ่ได้ทอดเสื้อนี่
อ่า ครับไมโลครับ
โอ้หอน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  หอนครับหอน ฟังที่แล้วว่าจะได้เย็นๆนะ ชีวิตของคนเฮา
อ่าบ้าวหน่อยมามาแล้ว
แม่
อยากกินก้อนก้อนไป
เย็นเก็บไว้เพื่อนแน่
เออปลานี่ยัง
ฮะ
ปลาอยู่ในโอ่งป่ะโอ่งใหญ่ป่ะมันคือนอนนอกโอ่ง
อืม อืม มันก็จะออกได้
ปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
ตอนเนี้ย
เออก็ได้จับเขาโอ่ง
มันกระโดด
ตัวใหญ่ตัวน้อย
เอาคางเด้
ตัวใหญ่ตัวต้องแขน
ตัวซ้ำแขนนี่ เออ
มันใส่ไปได้ทุกทับคางมันไว้
แม่นบ่
มันกระโดด
จากมันมันอาจสิอยู่ หม่องมันขาดนะแบบกระโดด
มันโดดเสียงเสียง
โอ้เพราะว่า
มันจะนอนตากแดดอยู่
เด้
เออดีมันบ่ตายก็ได้จับยัดเขาโอ่งคือ
แมวไว้แมวเล่นหรอวะ
จับ เป็นสิรอดบ่รอดบ่รู้กัน
คือเผ็ดแล้ววะ
โอเค